เออยืนพันสาวพันนั่นนะ
บางเทื่อ
ว่าบ่ต้องหยอเห็นบ่ของกู
เบิ่งมันเด้อเอาหมูเบิ่ง
มาซื้อน้ำเด้อซื้อน้ำเด้อ
ซื้อน้ำได้ไหมเอาน้ำมันเด้อเอา
กินน้อยเด้อกินน้อยเด้อ
แม่ก็ซั่นละบ่ไปออกก็ยังอยู่ห่มบ้าน
ออกก็ยังอยู่ห่ม
ไปออกก็อยู่ห่ม
อยู่น้ำกัน
โอ้
เล็กสิ่งนะบ่นี่นะ
บ่แม่นยังดอก
เล็กสิงนี่เล็กสิง
แม่ออกก็อยู่ห่มคือกันเด้อพ่อออกเอ้ย
ซาใจอยู่
สาดก็บ่ออกมา
บ่ก็แปลไม่ซาใจอยู่
สาดพับอยู่ต้นนั้นพุ่นแล้วสาดข่อยสาดขาดสาดข่อย
ซื้อน้ำซื้อน้ำ
บ่แม่นที่ก็อยากปวดที่
ขายน้ำก่อนนี่
สร้างมาปูไว้กับปวดตลอดอันนี้เปลี่ยนบรรยากาศ
เออ
นะ
กี้ให้เราเมื่อกี้นี่กิ๊กได้ประมาณหกสิบนี่แหละ
น้ำไม่ก็น้ำยายครูบาน้ำยายครูบาได้ลูกน้ำเย็นอยู่กองของอ้อยก็อยู่นี่น่ะ
เพิ่นมีสินค้าพร้อมแล้วอยู่นี่น่ะ
ของอ้อยก็อยู่นี่น่ะซื้อรถลำสองพันบ่เป็นยัง
ไปลำสองพันเด้อ
เออสามลำห้าพัน
เขาดูดนี่เด้อเขาดูดน่ะ
การทุ่งยางทุ่งยางนะก็ลืมมาทุ่ง
ยำเราเหี้ยเฮ้ย
เดี๋ยวมาเจ้าพ่อเนี่ยนะโอ้ยเอาเอาใส่ระยะ
เอาตัวนี้ของยางมันเย็น
ยังอยู่ส่วนนะครูบา
ดูเด้อดูเด้อเย็นเย็นเย็นอย่าลืมมันตัดปากเนี่ยพอ
มันนี่นี่เย็นนี่
โอ้ยโอ้ยมาโอ้ตัดให้พอนะ
ไอ้เฮือนกันนี้คือมาน้อยคนแท้
สองพันก็ซื้อนะ
อันนั้นแหละน้ำอันนั้นแหละ
เออให้เขาสามพันก็ได้
เอาพี่เด้อน้ำเด้อ
ไปดีเด้อไปดีเด้อ
หลายหลายขายอาหาร
โอ้น้ำบ่เย็นกันเนาะ เออเรื่องเหรอ เต็มที่จะละ ลากับน้ำเย็นยังว่าใคร
เอา
คนน้ำเมียยังพันได้เพิ่มมันเหี่ยวเอาแล้วไม่เอามือนี่เนี่ย
โอ้ย
อ้าวมันก็ดึงมันละโอ้ย
ห้องนั่ง ชนน้ำกัน
ขออนุญาตเนาะทางแม่ครูบาอาจารย์
อันนี้จะเป็นการที่ว่าแพร่ปัจจัยเนาะทุกคนสร้างศาลา
ทางภาคไกลให้ฟังเด้อที่ข้าพเจ้าเว้านะออกไปพูดเด้อ
ของของแม่ขาวอันค่ายตอนนี้อามาเบิดแต่ของแม่ขาวบ่ต้องเอาไว้ที่กีบไหน
พ่อตู้เสียงคำ
เอามาเบิดของแม่ขาวหั่นน่ะ ฮะ โดยโดยอ่า
ศรัทธาที่สอง
อะไรสิไปพา
ทาง ไอ้ตัวเมียงเนาะให้เอาเอาน้ำยาออกไปพร้อมเด้อไปจุดแกนเด้อศรัทธาทางภาคไกลเด้อ
ครูบาอาจารย์เพิ่นให้จะเบิด
ที่สามแม่นเตียงคำพร้อมด้วยครอบครัวนี่ตัวแล้วก็เป็นห้องเท้า
อามาเบิดของแม่ขาวหั่นน่ะ
อันนี้ก็เป็นการเพิ่นแพร่ปัจจัยเนาะทุกคนเพื่อว่า เฮายังบ่มีศาลาอยู่บ้านที่อยู่ที่นี่เนาะทุกคนตอนนี้เฮามาส่งสการเนาะ ตู้จันเฮาบ่นี่คือคือเห็นในเนาะสภาพกัน เออมาส่ง ตู้จันไปสู่สวรรค์อันนี้ก็
และ
นี่ดิโอ้ได้หลายเติบอยู่กัน
เด้อนิมนต์พระแม่ครูบาอาจารย์ก็ได้
แต่ไผสิให้
นิมนต์อาจารย์ที่องค์ก็ได้
เป็นแพร่ปัจจัยสร้างศาลาเนาะทุกคนตอนนี้ เพราะว่าก็คือเห็นนี่เนาะได้ซนโฮมอยู่แบบนี้เอาเนาะเพราะว่าบ่มีศาลาเนาะทุกคน ก็คือเห็นนี่เนาะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุอิมัสสมิงชาเนอิมานิไตจีวรัง
อันนี้แม่นกันตอนนี้เพิ่นกำลังแพร่ปัจจัยเนาะเพื่อว่าสร้างศาลาอยู่ที่ ป่าซานี่เนาะทุกคนเพราะว่าอยู่ป่าซานี่ยังบ่มี บ่มี ศาลาเนาะคือเห็นนี่เนาะเวลามีแบบนี้นะก็คือว่าบ่มีศาลาซนอยู่เนาะต้องได้ซน ก่อไม้ก็ซ้ำนี่เลยเนาะทุกคนก็คือเห็นประมาณนี้เนาะทุกคน